วันจันทร์นี้ครับนายกรัฐมนตรีจะเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการในโครงการเงินหมื่นผ่านดิจิตอลวอลเล็ตครั้งที่หนึ่ง ประจำปีนี้ครับเวลา สิบนาฬิกาที่ทำเนียบรัฐบาล
ดิจิตอลวอลเล็ตเฟสสามมาแล้วนะครับทุกคน วันจันทร์นี้นะ จันทร์ที่ สิบ มีนาคม นายกรัฐมนตรีเรียกประชุมคณะกรรมการ กระตุ้นเศรษฐกิจคุยเรื่องดิจิตอลวอลเล็ตนะครับ กรอบยังเป็นไปตามเดิม ก็คือจะได้ประมาณสักเมษาพฤษภามิถุนาอยู่ในกรอบนี้ไตรมาสที่สองเหมือนเดิม แต่รายละเอียดเดี๋ยวรอติดตามวันที่ สิบ ทีเดียวเลยนะอ้าวแต่ว่าเฟสสามเตรียมตัวนะครับอ๋อลืมบอกไปได้เป็นดิจิตอลนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยรอไปดูแล้วกันว่าเอ๊ะจะให้ใช้ในแค่เขตอำเภอตามบัตรประชาชน หรือจะขยายขึ้น ร้านค้าทุกสิ่งทุกอย่างรอก่อนเนาะรอวันที่ สิบนะจ๊ะ
สำหรับผู้ที่มีการลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันเสร็จเรียบร้อยแล้วอายุตั้งแต่ สิบหก ปีถึง ห้าสิบเก้า ปีในขณะนี้มีการยืนยันตัวตนเสร็จเรียบร้อยอยู่ในขั้นตอนที่สาม ขั้นตอนที่มีการตรวจสอบคุณสมบัติล่าสุดค่ะคุณผู้ชมนายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรนัดประชุมคณะกรรมการนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจในวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ นายกรัฐมนตรีเตรียมเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งที่หนึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในช่วงเวลา สิบเอ็ด นาฬิกา คาดว่าจะมีการพิจารณาในส่วนของโครงการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท ด้านการแจกเงินนะคะ ในส่วนของเฟสที่สาม สำหรับผู้ที่มีการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการในการเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ตผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ทีมงานก็ส่งเข้ามาตอนนี้เลยนะครับว่าวันจันทร์นี้ ฟังให้ดีนะฮะท่านผู้ชมครับวันจันทร์นี้ครับนายกรัฐมนตรีจะเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการในโครงการเงินหมื่นผ่านดิจิตอลวอลเล็ตครั้งที่หนึ่ง ประจำปีนี้ครับเวลา สิบนาฬิกาที่ทำเนียบรัฐบาล ก็ถามต่อนะเฟสสามเฟสสามเฟสสามได้หรือยังกลุ่มเปราะบางได้ไปแล้วกลุ่มหกสิบพลัสได้ไปแล้วเฟสสามนี่ท่านผู้ชมฟังวันจันทร์นี้นะ
ทางด้านคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังยืนยันว่าการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทสำหรับเฟสที่สามให้กับบุคคลที่มีอายุ สิบหก ปีถึง ห้าสิบเก้า ปีที่มีการลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐในขณะนี้มีประมาณ สิบหก ล้านคนค่ะ ซึ่งยืนยันชัดเจนนะคะ เดินหน้าโครงการต่อแน่นอนภายในไตรมาสสองของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ อยู่ระหว่างช่วงเดือนเมษาพฤษภาและก็มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ ในส่วนของการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาท รัฐบาลมีการโอนเงินให้กับ สอง กลุ่มใหญ่ภายใต้โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจในปี สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านกลุ่มผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ กลุ่มผู้พิการ และก็ในกลุ่มของผู้สูงอายุที่มีอายุตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไปค่ะ โดยการจ่ายเงินผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน ซึ่งได้รับเป็นเงินสดนะคะในเฟสหนึ่งและเฟสสองค่ะ รวมประมาณผู้ที่ได้รับสิทธิ์ค่ะคุณผู้ชมอยู่ที่ สิบเจ็ด ล้านคน ซึ่งสำหรับผู้ที่จะได้รับสิทธิ์ในส่วนของเฟสที่สามค่ะคุณผู้ชมผู้ที่มีอายุ สิบหก ปีถึง ห้าสิบเก้า ปี จะไม่ได้รับเป็นเงินสดเหมือนเฟสหนึ่งแล้วเฟสสองแล้วนะคะ ซึ่งยืนยันชัดเจนนะคะ จากทางรัฐบาลจะมีการจ่ายเป็นเงินดิจิทัลวอลเล็ตผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ ในขณะนี้กำลังมีการเริ่มทดลองระบบแล้วค่ะ โดยการใช้สิทธิ์นะคะ จะเป็นการใช้สิทธิ์ผ่านอำเภอตามบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ที่ได้รับสิทธิ์ค่ะสำหรับโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจจากทางภาครัฐที่มีการแจกเงิน
ค่ะ
หนึ่งหมื่น บาทในขณะนี้อยู่ในช่วงของเฟสที่สองที่มีการเร่งดำเนินการจ่ายเงินให้กับผู้สูงอายุที่มีสิทธิ์ค่ะ และในขณะนี้ค่ะมีบางกลุ่มที่ยังไม่ได้รับเงินสดโอนตรงเข้าบัญชีเลยนะคะคุณผู้ชม สาเหตุเนื่องจากว่าบัญชีโดนปิด บัญชีโดนอายัด ยังไม่มีการผูกบัญชีพร้อมเพย์นะคะคุณผู้ชม ผู้สูงอายุที่ยังไม่ได้รับเงินในขณะนี้ รีบดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด่วนเลยค่ะ ก่อนวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ค่ะ ซึ่งจะมีการโอนเงินในรอบที่สองเป็นรอบจ่ายซ้ำนะคะ ในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ ในกรณีนะคะที่ท่านยังไม่ได้มีการผูกบัญชีพร้อมเพย์ตามวันและเวลาที่ทางรัฐบาลมีการกำหนดไว้ จะมีการโอนซ้ำอีกรอบหนึ่งเป็นรอบสุดท้ายวันที่
ในวัน
ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ และท่านจะต้องมีการผูกบัญชีพร้อมเพย์ภายในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ หลังจากที่มีการโอนเงินซ้ำทั้งสามรอบให้กับกลุ่มผู้สูงอายุในเฟสที่สองแล้วนะคะ หากว่าท่านยังไม่ได้รับสิทธิ์ หรือยังไม่มีการไปแก้ไขข้อมูลค่ะคุณผู้ชม ก็จะถือว่าท่านโดนตัดสิทธิ์ไม่ประสงค์ที่จะเข้าร่วมโครงการ